สวัสดีครับ วันนี้เราจะเอาโจทย์ปัญหาที่ได้จากคำถามในคอมเมนต์ของวิดีโอเรื่องการหาสมดุลโมเมนต์นะครับ เป็นคำถามจาก คุณที่ใช้ชื่อว่าอรวรรณนะครับ ก็เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ กระบอกไฮดรอลิกเนาะ ซึ่งมันมีส่วนเกี่ยวกับโมเมนต์นิดหน่อยนะครับ แต่จริงๆมันน่าจะเป็นเนื้อหาม.ปลายด้วยเนาะ ตรงนี้ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ปกติก็ไม่ได้จะทำให้นะ แต่ว่า ช่วงนี้คอนเทนต์คิดไม่ออกนะครับ ก็เลยยืมโจทย์มาทำแล้วกัน เนาะ ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของการ ถามถึง อัตราส่วนนะครับ สิ่งสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คืออัตราส่วนระหว่างพื้นที่กระบอกสูบเล็กกับกระบอกสูบใหญ่เนาะ แต่ตัวนี้เรารู้อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เรารู้แรงที่กระบอกสูบใหญ่ยกได้นะครับ ตรงนี้ให้ค่าเป็น เอฟ สอง เนาะ ตัวแปร เอฟ สอง เท่ากับ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นิวตันนะครับ โจทย์ในข้อนี้ให้มาเป็นนิวตัน สามารถเอาไปใช้ได้เลยเนาะ แล้วก็ เอฟ บี นะครับ ให้แทนค่าตรงจุด B คือปลายก้านโยกนะครับ ไอ้แท่ง เอ บี เนี่ยคือแท่งก้านโยกนะครับ ตรงปลายก้านโยกเนี่ยเขาบอกว่าออกแรง สิบสอง นิวตันนะครับ อันนี้เรารู้แรงแล้ว แต่ว่า โจทย์บอกอีกว่าไอ้ก้านโยกนี้นะครับ ยาว ยี่สิบแปด นิ้วเนี่ย มันต่อตรงเข้ากับกระบอกเล็กนะครับ โดยมีการ จัดระยะให้มันห่างจากจุดหมุนเนี่ย สี่ นิ้วนะครับ ตรงนี้ให้ตัวแปรก็เป็นเป็นจุด A มาถึงจุด C นะครับ เท่ากับ สี่ นิ้ว แล้วก็จุด เอ บี เท่ากับ ยี่สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วเรารู้อะไรอีก สิ่งที่เราต้องหาถัดไปนะครับ ก็คือแรงที่มันกดลงไปที่กระบอกสูบเล็กจริงๆนะครับ ต้องหาอันนี้ก่อนเป็นอย่างแรกเนาะ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว F คูณ A นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็น เอฟ หนึ่ง คูณ เอ หนึ่ง จะเท่ากับ เอฟ สอง คูณกับ เอ สอง นี่เรากำลังจะหาสัดส่วนก็คือ อัตราส่วนระหว่าง เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เนี่ยนะ เราจะหาอัตราส่วนมันเนี่ย เราจะต้องหา เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ให้ได้ก่อน ตอนนี้ เอฟ สอง รู้แล้วเนาะ เอฟ หนึ่ง ยังไม่รู้นะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง เนี่ย จริงๆไม่จำเป็นต้องรู้ก็หาสัดส่วนได้ เพราะว่าพอมันย้ายข้างกันมาแล้วเนี่ย นะครับ ถ้าย้ายข้างสลับกันแล้วเนี่ย มันจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ เอฟ หนึ่ง ส่วน เอฟ สอง เท่ากับ เอ สอง ส่วน เอ หนึ่ง นี่ นะครับ เราก็จะได้ ถ้าเราได้สัดส่วนพวกนี้แล้ว มันก็ จบแล้วนะครับ ผมย้ายผิดเปล่าเนี่ย เดี๋ยวย้ายผิดย้ายถูกเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดฝั่งนี้ ไปหารตึ๊ด ฝั่งนี้มาหารนี่ตึ๊ด อืมไม่น่าผิด โอเค ถัดมานะครับเรามาหา เอฟ หนึ่ง กันก่อนเนาะ เอฟ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ จากไอ้คานโยกนี้นะครับ มันจะเขียนได้ว่า เอฟ หนึ่ง คูณกับ เอ ซี เท่ากับ เอฟ บี คูณกับ เอ บี นะครับ เราแทนค่ากัน เอฟ หนึ่ง คูณกับ สี่ เท่ากับ เอฟ บี ก็คือ สิบสอง คูณกับ ยี่สิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ หนึ่ง มันก็เลยเท่ากับ สิบสอง คูณกับ ยี่สิบสี่ เอ้ย ยี่สิบแปด ส่วนสี่ ตัดตัด หนึ่ง เจ็ด เอฟ หนึ่ง เท่ากับ สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ อันนี้ได้ เอฟ หนึ่ง มาแล้วนะครับ ได้มาค่าหนึ่ง ต่อไป เอฟ หนึ่ง ได้แล้ว เอฟ สอง รู้แล้ว เอ หนึ่ง ส่วน เอ สอง มาดูนะครับว่าเราแทนค่า สมการนี้ถูกไหม เดี๋ยวนะเหมือนจะย้ายไม่ถูกเลย น่าจะถูกแหละนะครับ เอฟ หนึ่ง ไม่ใช่ มันต้อง ปึ๊บ ถ้าอย่างมันจะต้องเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ผิดนะครับ ตัวนี้มันลองย้ายใหม่ เอฟ หนึ่ง คูณ เอ หนึ่ง เท่ากับ เอฟ สอง คูณ เอ สอง เอฟ หนึ่ง จากคูณก็ย้ายมาหารอืมน่าจะถูกแล้วนะ เขียนใหม่เนาะ แทนค่าดูก่อนนะครับ แปดสิบสี่ เอฟ หนึ่ง เนาะ เอ หนึ่ง ก็ หก หก เจ็ด สอง ศูนย์ คูณกับ เอ สอง เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ ถ้าจาก เอ หนึ่ง กับ เอ สอง มา อยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วก็เอาตัวเลขไปอยู่ฝั่งเดียวกัน มันเป็น F เหมือนกัน นะครับ ก็จะได้เท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วน เอ สอง เท่ากับ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ส่วน แปดสิบสี่ ตรงนี้หารกันออกมาแล้วจะได้เท่ากับ เท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วน เอ สอง เท่ากับ แปดสิบ ส่วน หนึ่ง นี่คือสัดส่วน น่าจะอย่างนี้นะ นะครับ ประมาณนี้สำหรับโจทย์ปัญหานี้นะครับ ขอจบคลิปเลยแล้วกันเนาะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ